มีเพี้ยน เดี๋ยวเบิ่ง
อืมสบายดี
มาเป็นตาหักแท้
โอ้ยใส่หมวก
มันสิคือบ่ล่ะแม่
โอ้คือโอ้ยผมคือบ่มีเนาะลูก <laughs> ดอกอะไรที่บ้านอยู่ในรู
มื้อนี้นะคะเฮามาที่หลวงพระบางนี่หลวง
ค่ะ แม่นหลวงพระบางเมืองมรดกโลกโอ้ยโลกโลก
แม่น โลกค่ะโลก
ขอโทษค่ะ
เมืองมรดกโลกนะคะ
<laughs> ค่ะ
อ่าสังเกตเฮือนซ่านบ้านซองของเพิ่นนะคะ
แม่น
เป็นทินเงินทินคำแรงเงินเรือนคำอีหลีอันนี้ตอนกลางคืนนะคะ
โดย
หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเขามา
ค่ะ
พาไปชมกันเลยค่ะ
ตามค่ะ
เข้ามานะคะแม่ใหญ่เพียน
แม่น
เที่ยวกลางคืนนะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีนะคะ ของขายเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะคะ อืมอ่านี่ที่ว่ามนไปซื้ออยู่อันนั้นนะ
ค่ะ อันนี้นี่ อันฮู้บ่ว่าอันใดลูกหล่ะ
ฮะ อันนี้คืออันนี้แม่
บ่มองใส่โทรศัพท์ตัวลูก
อ๋อใส่โทรศัพท์
อืม เป็นความคิดสลาดเห็นบ่นี่ ในเมืองไทยไม่มี
ความคิดสร้างสรรค์นี่เห็นบ่พี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าอย่างไรเด้ไม้ไผ่ธรรมดาก็เป็นไม้ไผ่ธรรม้
ค่ะ โอ
ดา แต่อันนี้เป็นไม้ไผ่แล้วก็อ่า เป็นของที่ระลึกนี่ เห็นบ่ค่ะ
โดย
ใส่โทษใส่หยังก่อนแม่
น้ำปั่น โอ้น้ำบัตร
น้ำบาดไม่ใช่เพี้ยน
โอ้ โดย
<laughs> มันเป็นใส่น้ำบาด
เฮาจังว่าสิใส่หม้องใดน้ำปั่นเฮาว่าเออ
อันนี้โป๊ละเท่าไรลูกเนี่ย หกสิบพันจากบาทไทยบาทเฮาฮะร้อยเศร้าบาท
หกสิบพันกีบ เอ้า แม่นึกว่า แม่นึกว่าเป็นเหล็ก โอ้ บึงเห็นไหมค่ะ
โอ้
ไม่มีที่ไหน
พูดดิ ผู้สาว
ที่นี่หลวงพระบาง
นี่
ทรงคุณค่า
โอ้น่ารักมากเลยนะคะอันนี้
แม่น ค่ะ
มึงฮะเอาเดี๋ยวขออนุญาตยางก่อนค่ะ
ย่างก่อนชมตลาดก่อนลูกละแป๊บแป๊บหนึ่ง
ยางก่อนเดี๋ยวเขากลับมานะคะ
ค่ะ
พี่น้องเฮานะคะ
จ้ะ
ของที่ระลึกหรือว่าของ souvenir เนาะ
แม่น
souvenir ของฝากนะคะ
ของฝาก
จากหลวงพระบาง
หลวงพระบาง
เยอะแยะมากมายนะคะ
แม่น
นี่โอ้โห
วัดว่าอาราม
เพิ่นเอิ้นว่าความเป็นวัฒนธรรม
ค่ะ วัฒนธรรมอ้าย
นี่เด็ไม่ใช่เพี้ยนนี่เห็นบ่
โอ้
นะคะ
อันนี้เป็นสินหรือเสือหรือจังใดลูกหลาผ้าเบี่ยงอ๋อ
เป็นผ้าเบี่ยงนะคะ อันพื้นเท่าไดละลานี่
เป็นเป็นไทยนี่จักบาท
โอ้เจ็ดร้อยบาทคุณนะไม่ใช่เพี้ยน
อืม
ไหมแท้ค่ะคุณแม่ ไหมแท้หรือว่าไหมอันนี้ของเฮานะคะนี่ของเฮาค่ะพี่น้องอ่ะ
อืม น่ะ สวยงาม
สวยงามนะคะ
เฮ็ดที่หลวงพระบางบ่ลูก อืม ค่ะของฝากจากหลวงพระบาง
อือหือ ของฝากจากหลวงพระบางนะคะ
ค่ะ
โอ้งามแห้งค่ะมักอันนี้ค่ะ
อืม
<laughs> มาแค่เดี๋ยวแม่กลับมาเบิ่งเด้อลูกหลานเด้อ
โดย
เดี๋ยวขออนุญาตยางเลาะนะคะพาพี่พาน้องเฮายางเลาะเบิ่งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
อันนี้เนี่ยตักบาทบ่ล่ะเท่าใดนี่
ตัวนี้หกแสนห้าตัวนี้สี่แสนห้า
หกแสนหกแสนห้า
หกแสนห้า
หกแสนห้า
ไหวองค์พระแม่ก่อนสาธุ
หกแสนห้าเป็นเงินไทยเท่าใดเท่า
องค์ท้าวเวสสุวรรณและองค์พระแม่นนค่ะ
แสนห้าหนึ่งพันหนึ่งพันถึงห้าแสน
เออ
ประมาณ
โอ้อันนี้เป็นไม้บ่ล่ะ
บ่ตัวนี้มันจะเป็นอะไรเขาฮ้องว่าเป็น
เรซินบ่เป็นไฟเบอร์บ่
บ่มันจะเป็นเครื่องไหว้เป็นเครื่องไหว้
โอ้เป็นเครื่องหวาย
หวาย หวายแล้วก็มานี่อีกทีหนึ่งเนาะ
แล้วเราจะมีอันน่ะขี้เลื่อยมีมีหลายอย่างเนาะเขาเจ้าจะมา
โอ้มาโอบให้สวยงามเนาะล่ะเนาะ
ค่ะ
โอ้โหนี่
สีเขียวกับสีแดงงาม
นี่คือ
ของเก่า
สี่แสนห้ากับหกแสนห้าอันนี้แม่นหยังล่ะนี่
ตัวนี้เป็นอันที่ใส่อันน่ะข้าวเหนียว
ใช้ข้าวเหนียว
โอ้แนวใส่ข้าวแม่กระติบข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวใครจะเปิดร้านอาหารนะคะเรามาเหมาที่นี่มาซื้อที่นี่นะคะหลวงพระบางนะคะเนี่ยใส่นี่นะคะข้าวเหนียวมาแล้วกันตอนนี้อันนึงอันนึงประมาณเท่าไหร่ลูก
อืม เป็นเหมือนหวด หวดน้อย
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยเศร้าบาทค่ะ
โอ้โห
น่ารักมากเลย
อืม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 เนี่ย
เป็นเอกลักษณ์มีเพี้ยนเดี๋ยวเบิ่ง
อืมสบายดี
มาเป็นตาหักแท้
โอ้ยใส่หมวก
มันสิคือบ่ล่ะแม่
บ่คือโอ้ยผมคือบ่มีเนาะลูก <laughs> เท่าไหร่นะฮะ
เดี๋ยวปากปากมันบ่ถึงยายให้ปากมันหนีซะเนาะ
สาวห้าพัน คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่โอ้
ห้าสิบบาทพุ่นตัวนี้นะแม่ใหญ่
อืมใส่น้ำหอมในจังหน่อยนะโอเคลูก
เอ้าบ่มี
บ่ได้ลูกแม่บ่มีผม
มีมีเบิดน่ะหนีบได้เบิดน่ะนี่
อืม
ฮอดได้พี่น้อง
อืมพี่น้องที่เคารพนะคะจ้ะ
น่ารัก ดอกอันนี้นะคะ
เออ
โอ้เจ้าเฮ็ดคือตัวละแม่ใหญ่
ดอกอะไรที่บ้านอยู่ในรู
ดอกจำปา
ดอกจำปานะ
ดอกจำปาเพิ่นว่าโอ้น่ารักมากนะคะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวกลับมาสิมาอุดหนุนเด้อจ้ะจ้ะ
น่ารักมากนะคะอืมอันนี้เป็นเหมือนเอกลักษณ์เนาะแม่ใหญ่เนาะ
แม่น
เหมือนดอกไม้ประจำชาติ
อืมค่ะ
ดอกลีลาวดีนะ
จ้ะ
หรือว่าดอกนะคะแต่กี้เพิ่นดอกซื้อเพิ่นดอกลั่นทมคือมันก็จะไม่มีอ่าความเป็นมงคลไง
ดอกลันทมบ่ลูก อืม จ้ะ
เมนเพียนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เนาะอ่ะนี่ของซื้อของขายโอ้เยอะแยะมากมายพาสินเยอะมากนะคะเนี่ย
แม่นหลากหลายเลยลูก
หลากหลายค่ะสวยงามมาก
แม่น
สวยงามจริงๆแล้ววิจิตรมากนะคะ เป็นงานฝีมือเนาะนะคะงานฝีมือเยอะมากนะคะที่นี่
ค่ะ <laughs> ค่ะ
มีอันนี้ไม่ใช่บ่อสร้างก็กางจ้องได้นะคะ
นี่ ค่ะ
นี่นี่มีคันโฮมนะคะ
สวยสวย อืมคันห่มลูก
มีคันโฮมมีของสวยๆงามๆเป็น
คันห่ม จ้ะ
งานฝีมือพี่น้องนะคะงานฝีมือ
จ้ะ แม่น
handmade จังซี่เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นตะกุงตะกร้าแบบนี้นะคะ
แม่น ค่ะ
เยอะแยะมากมายนะคะสำหรับ
จ้ะ
พี่น้องเฮาที่สิมาช้อปปิ้ง
โดย
หรือว่าพี่น้องเฮาที่สิมาซื้อของนะคะเอาละค่ะพี่น้องคะนะคะเต็มอิ่มนะคะขอให้มีเงินซื้อเพิ่นนะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น โดยนะคะ
เป็นงานฝีมือเป็นงานนะคะพี่น้องเฮาต้องมาเบิงแล้วก็มาเที่ยวที่หลวงพระบางนะคะสินพานาแพร่นะคะถือแพง
ค่ะ แม่น ค่ะ
ตามเงินของเจ้า
แม่นนะคะบ่ว่าสิเป็นอาหารการกินบ่ว่าสิเป็นทั้งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะพี่น้องสาวมนธิราสาวมณีจันทร์ยายเพี้ยนปากประแดกจากไทยบ้านทีวีมื้อนี้มาพบกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ แม่นแล้วนะคะมาเที่ยวหลวงพระบางมาลัดเลาะจ้อหลวงพระบางมือนี้นะคะเต็มอิ่มกันนะคะประทับใจนะคะผู้ที่อยู่ทางบ้านบ่ได้มีโอกาสมากก็ถือว่ามนธิราได้พามาแล้วเนาะ
นะคะ หลวงพระบาง จ้ะ ค่ะ แม่น
กับการสนับสนุนโดยนะคะสมุนไพรเกตเพชรยากระใสเส้นสอนนารายผลิตภัณฑ์เอนโดเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
นะคะเป็นผู้การสนับสนุนมานะคะเจ็บแข้งปวดขาปวดเส้นปวดเอ็นโรคเก่าเบาหวานความดันไขมันในเลือดสายตาฝ้าฟางชามือชาเท้าลิซิดวงกระเพาะอาหารหรือว่ากรดไหลย้อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าตันส่งเพิ่นว่ามาไข้หลังนะคะพี่น้องเฮาเนาะบ่ว่าสิประเทศไทยประเทศลาวเฮาจัดส่งให้นะคะโดยบริษัทขนส่งของเฮาเนาะนะคะส่งฮอดจอดถึงโทรเข้ามาโทรบ่ติดเบอร์หนึ่งก็โทรอีกเบอร์หนึ่งอย่า
แม่นลูกหล่ะ ค่ะ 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 แม่น
ลดละความพยายามนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะมนธิราสิพาไปเที่ยวตลาดใดนั่นนะคะคอยติดตามชมเนาะนะคะว่ามีอีหยังแน่นะคะความ
โดย ค่ะ
Amazing ของตลาดนะคะมื้อนี้เฮามาเที่ยวตลาดมิสไนท์หลวงพระบางนะคะเดี๋ยวมื้ออื่น
ค่ะ หลวงพระบาง ค่ะสปปลาว
เฮาสิพาไปเที่ยวตลาดเช้าของหลวงพระบางว่าสิมีอีหยังนะคะให้เฮาเลือกซื้อเลือกชมแน่มื้อนี้เฮาพักเอาเหือเอาแห้งเพื่อที่สิไปพ้อกันมื้ออื่นเช้ากับตลาดหลวงพระบางยามเช้าค่ะ
โดย ค่ะ จ้ะ แม่น มื้อเช้า ยามเช้าค่ะ